โอเค ก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดหรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำให้ทุกๆคนกัน บางคนอาจจะเคยทำแล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยทำนะ ถ้าใครทำแล้วก็โอเค ถ้าใครยังไม่เคยทำก็ลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการ ผมจะทำให้เครื่องดนตรีเนี่ยรู้สึกว่ามันมันกว้างขึ้น มันเป็นสเตอริโอขึ้น โดยที่เราเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราไม่ได้ใช้ plugin เราไม่ได้ใช้ อุปกรณ์อะไรไป pitch shift key อะไรทั้งทุกอย่าง เราแค่อาศัย เรื่องระยะเวลานะ ให้เสียงมันมาไม่เท่ากัน เป็นการหลอกหูนะ หลอกหูเราว่าเออมันเป็นสเตอริโอนะ เฮ้ยมันกว้างนะ เดี๋ยวลองดูกันว่า มันเป็นยังไงเอาลองฟังดูนะ อันนี้ผมได้ ได้ซอสเสียงเนี่ยมาจาก YouTube นะ เป็นช่องอ่าชื่อช่อง Finger Style เป็นกีตาร์ อะคูสติกอ่าลองฟังเสียงต้นฉบับเขาดูนะ นี่เสียงต้นฉบับของเขาเลย เล่นดีมากแล้วก็ โอ้โห เสียงก็คม แต่ วันนี้ เราจะมา ทดลองดูนะครับ คือไม่ทดลองหรอก คือผมก็ใช้มาอยู่นะครับ ทำมาอยู่ตลอดอยู่ อ่ะ จะทำยังไง โดยเราไปที่ track ก่อนเลย <coughs> ไปที่แท็บเครื่องมือนะ คลิกขวาเลือก Duplicate Track <coughs> Duplicate <coughs> โควิดป่ะไม่รู้ <coughs> Duplicate Track นะ ก็คือการโคลนนิ่งมันขึ้นมาอีก track หนึ่งนั่นแหละ มันจะมี plugin อะไรอยู่เนี่ยข้างในก็แล้วแต่ถ้าเราใส่เอาไว้เรา duplicate เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะมาทั้งหมดเลย เหมือนสำเนาออกมาเลยนะครับ ต้นฉบับเหมือนยังกันเป๊ะๆเลย <coughs> ทีนี้ลองฟังที่เป็นยังไง เห็นไหม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย <coughs> วิธีของผมคือหนึ่ง เราต้องจัดการซอสเสียงสอง สองอันนี้นะครับ track ที่หนึ่งเนี่ยผมจะ pan ไปด้าน L อ่าอีก track หนึ่ง track ที่สองจะ pan ไป R ลองฟังสิเป็นอะไรขึ้นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ นอกจาก อ่ะถ้าเรา pan ไปข้างเดียวกัน มันก็จะมาข้างเดียวกัน pan ไปซ้ายมาซ้าย pan ไปขวามันก็มาขวาเหมือนกัน ทีนี้วิธีของผมคือเราต้องไปที่ที่ track ที่สอง track หนึ่งเดี๋ยวเอาไว้เหมือนเดิมไม่ต้องขยับอะไรมัน เราจะขยายหน่อยอ่าขยายไป ขยายไปเลยนะ ทีนี้วิธีการเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนได้อิสระ ที่เลื่อนอิสระเพราะว่าผมไปตั้งค่าตรงนี้ไว้ ทุกคนลองดูนะ มันจะมีแถบข้างบนที่เป็น time คลิกขวา เห็นไหมครับ มันจะมี bar beat มี second มี time code มี sample แล้วก็มี หกสิบ เอฟ พี เอส ถ้าเราเลือกเป็นบาร์เนี่ย มันจะไปเป็นเป็นห้องเพลงเลยนะ เดี๋ยวผมขยายดู เนี่ย มันจะขยับเป็นทีละห้องเลย เห็นไหมทีละบาร์เลย แต่ถ้าเราเลือกเป็น time เนี่ยจะอิสระ เห็นไหมครับ เราเลื่อนมันนิดเดียว เราหลอกหูเรานิดเดียว แค่นี้พอ ลองฟังนะ เป็นยังไง อาจจะ อาจจะไม่ค่อยชัด อ้าวเดี๋ยวผม ผม duplicate ขึ้นมาอีก track หนึ่ง เอาเป็น track นี้ให้มันเป็น เป็น track ของเขาต้นฉบับไว้ อ่า เปลี่ยนสีหน่อยเป็นสีเขียว อันนี้ track ต้นฉบับ เอาลองฟังต้นฉบับก่อน ผมโซโล่ต้นฉบับให้ดูก่อน อันนี้คือเสียงต้นฉบับ ต่อไปเสียงที่เราทำเมื่อกี้ เห็นไหม โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเลย ผมก็ไม่ได้ไปใช้ plugin ผมก็ไม่ได้ไป pitch shift เสียงให้มันเพี้ยนนิดนึงเพื่อให้เกิดความกว้าง ไม่ใช่ เราอาศัยเรื่อง delay หรือเวลานั่นเองนะครับ ด้านซ้ายมันมาก่อน ด้านขวามันมาทีหลัง มันช้ากว่ากันนิดนึงหูแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันได้ยินไม่เท่ากันอ่ะ แต่เราคิดไปเองว่ามันเอ้ยสเตอริโอ แต่มันก็สเตอริโอจริงๆนะครับ มันกว้างขึ้นจริงอ่ะ นะอันนี้อันเดิม เขา mix มาดีแล้วนะครับ แต่เรา เรามา มาทำไง เรามาลองทำดู อันนี้ของเรา โอเค ก็หวังว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆ พี่ๆน้องๆนะครับ ก็จะไปใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นกีตาร์อย่างเงี้ย อะคูสติกเงี้ย น่าฟัง เอาร้อง เราจะจัดร้องได้ เราจะแบ่งโซน เราจะวางตำแหน่งตรงไหน มันก็ง่ายขึ้นนะครับ เพลงก็ดูกว้างขึ้น น่าฟังขึ้น โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ เราก็จะมาแบ่งปันกัน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย โอเค